รถครอบครัว 7 ที่นั่งสุดประหยัดคุณผู้ชม คันนี้ Mu X 3.0 DVD นะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่1.4 ล้านนะครับ มาที่บริษัททออโต้เอาไปแค่ราคา 769,000 บาทพอนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,000 นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 DVD ปี 2019 สีเทานะครับ สวยๆ แบบนี้บอดี้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยสภาพใหม่กริบเลยนะครับ เราเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับ 769,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 13,000 นะครับ ใครที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นี้ ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับ คลิปนี้อยู่กับรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์หลักที่ยอดฮิตยอดนิยมสุดๆนะครับ แล้วก็ราคาร่วงลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ Isuzu Mu X 3.0 DVD ครับ คันนี้เป็นตัว Navi ปี 2019 นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลนะครับ 7 ที่นั่งภายในกว้างนั่งสบายๆนะครับ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นี้ กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ ป้ายแดงครับ รุ่นนี้ออกอยู่1.4 ล้านนะครับ มาที่บริษัททออโต้ราคาตอนนี้ร่วงลงไปกว่า 50% นะคุณผู้ชม ผมขายแค่ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าราคาดีสุดๆ แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับ สภาพสวยรถเดิมนะครับนะรับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ เรามีการตรวจเช็ครถจากหน่วยงาน inspection ภายนอกนะครับถึง 274 จุดนะครับ มีใบตรวจรถให้ดูอย่างชัดเจนนะครับ นะและใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงเข้ามาได้ที่บริษัททออโต้สาขาที่ 2 นะครับเขตมินบุรีกรุงเทพซอยสุวินทวงศ์1/1นะครับหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถคันนี้ได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดครับผมมีบริการฝากเซ็นนะครับมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้พี่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากนะดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปได้เลยเดี๋ยวผมพาเช็คทุกซอกทุกมุมเหมือนพี่ๆเนี่ยมารับชมตัวรถที่บริษัทด้วยตัวเองนะครับ รถคันนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผู้ชมเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลนะครับใครอยากได้ความแรงนะครับแล้วก็ขับขี่แบบทางไกลนะประหยัดประหยัดนะคันนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับใช้ในเมืองก็ได้นะผู้ชมนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับนะกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้ดีไซน์นี้ก็เป็นดีไซน์โฉมปี 2019 ตัวปี 2020 นะครับถ้าเกิดว่าปี 21 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะได้เป็นโฉมหน้าหล่อแล้ว นะครับนี่นะฮะไฟตัดหมอกซ้ายขวาติดตั้งมาครบแบบนี้พร้อมป้ายทะเบียนกรุงเทพได้ป้ายนี้เลยนะครับ9กท8716นะครับ นะสวยจริงนะครับผิวพรรณบอดี้เนี่ยเนียนกริบเลยนะครับเราเก็บงานสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลี่ยมสันคมบอดี้ครับไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับไม่มีรอยถลอกนะผู้ชม นะครับรถสวยจริงๆคุณผู้ชม นะครับรอยต่อต่างๆนะครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับนี่ นะคิ้วซุ้มของล้อครับได้เป็นสีดำเงา piano black นะครับสวยๆเลยและตัวล้อเนี่ยเขาได้เป็นล้อปัดหน้าเงา two-tone นะครับนะดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อย4ล้อนะครับรัดมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone นะครับปียาง 2024 นะคุณผู้ชมได้ยางใหม่ด้วยนะครับระบบเบรก ABS ทุกอย่างครบเลยนะครับนี่ดอกยางลึกๆนะใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับได้เป็นล้อขอบ 18 นะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนี่ยใหม่กริบเลยคุณผู้ชมนะครับนี่ดูนะ โช้คอัพนะครับมี mark แต้ม QC เดิมโรงงานให้ด้วยนะสีส้มๆนะครับเนี่ย นะโอ้โห ครบเลยนะคันนี้เหลี่ยมสันคมด้านข้างนะครับนี่ฮะ body ผิวพรรณเนี่ยโอ้โห สวยมากผู้ชม นะครับนี่บันไดเหยียบขึ้นประตูนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบแบบนี้เลยนะครับกระจกข้างก็สีเดียวกับตัวรถครับปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับคันนี้นะครับกระจกครับได้เป็น part เดิมนะครับ automotive นะครับนี่ของโรงงาน Isuzu นะครับและคันนี้นะครับตรวจรถกับหน่วยงาน Google Inspection นะครับตรวจให้เรียบร้อยจากช่างภายนอกนะครับที่ได้มาตรฐานสากลนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันกระจก part เดิมนะครับ rack ด้านบนนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับบนหลังคานะครับมือเปิดครับเป็นแบบโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้รองรับกุญแจ รีโมท smart keyless entry นะครับนี่กระจก part เดิมนะครับนะ โอ้โหและพี่ดูนะภายในนี่นะครับคุมโทนมาเป็นเบาะหนัง bucket seat สีดำล้วนนะครับใหม่มากผู้ชมนะครับได้คันนี้ไปนะครับใช้งานกันยาวๆฮะนี่นะครับ นะได้สภาพมือหนึ่งป้ายแดงไปเลยนะในราคามือสองที่ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะครับคิดดูนะพี่เวลาพี่ออกมือหนึ่งเนี่ยออกห้างเนี่ยตอนนั้นอยู่1,400,000นะครับพี่มาราคาตอนนี้เนี่ยราคาประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับพี่เอาเงิน 700,000 เนี่ยไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับน็อตครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะครับนี่ นะฮะรหัสโค้ดยังอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับบริเวณชิ้นส่วนนะครับนี่ นะน็อตไม่มีการแกะแงะขันไขขยับนะครับต้องเดิมนะครับต้องเดิมแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับใช้งานยาวๆเลยและพี่ดูนี่ฮะเม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอคันนี้ไม่มีกรับสีหรือว่ากรอไม้มาแน่นอน นะครับราคา 769,000 บาทเท่านั้นนะใครอยากฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,300 บาทนะครับรายได้ 26,000 บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับหรือใครที่รายได้ไม่ถึงสามารถดาวน์เข้ามาได้ไม่ว่ากันก็ยอดผ่อนก็จะลดลงไปนะครับตีไปว่ายอดผ่อนต้องเป็น2เท่าของค่า เงินเดือนนะครับต้องเป็น2เท่าของค่างวดรถนั่นเอง นะครับเอาแบบง่ายๆนะนี่กระจกนะครับ part เดิมนะติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับด้านในดีไซน์เป็นสีดำเงา piano black นะครับพร้อมเบาะหนังสีดำนะครับนี่ภายในกว้างนะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งที่นั่งสบายมากนะครับแล้วก็นี่ครับเม็ดอาร์คนะฮะโครงสร้างนะครับนี่ นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพา ดูรอบคันเลยนะครับเพื่อความสบายใจของพี่ๆนะประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลย นะครับเข้ามาได้นะครับที่บริษัททออโต้สาขาที่2นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพติดต่อผมท็อปทออโต้เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับมีการ warranty นะครับให้1ปีเต็มนะครับ warranty ทั้งเครื่องยนต์และก็เครื่องเกียร์นะครับถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยพี่สามารถเอาเข้าเช็คศูนย์ของโรงงานของศูนย์ Isuzu ได้เลยนะครับทั่วประเทศนะครับตัวไฟนะครับได้เป็น LED หลอด ไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองนะครับแล้วก็โลโก้ Isuzu โลโก้ MU-X ต่างๆอยู่ครบนะครับด้านหลังนะครับก็ตกแต่งมาเป็นสีดำเงาเป็นแบ็คตัดสลับกับสีตัวรถแบบนี้สวยๆนะครับนี่เส้นสายโครเมียมก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับนะ กระจกด้านหลังพัดเดิมครับไล่ฝ้ามันชัดๆแบบนี้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะไฟเบรกตัวที่3อยู่ตรงกลางเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin อยู่ด้านบนนะครับด้านล่างนะก็นี่ครับจะเป็นล้ออะไหล่ยางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับช่วงล่างก็ผมไม่มีการดัดแปลงตัวรถมานะไม่มีโดนมานะครับไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะผู้ชม นะเช็คให้เรียบร้อย นะครับอันนี้พี่ซื้อไปใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยใกล้ปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะบ้านไหนยังไม่มีรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับมาเอาคันนี้ได้เลยราคาดีด้วยนะครับนี่นะภายในกว้างๆแบบนี้นะผู้ชมนะครับเบาะ3แถวนะพับได้ทั้งเบาะแถว2แล้วก็แถว3นะครับถือว่าถ้าเกิดว่าขนของเนี่ยนะครับก็สามารถพับเบาะเก็บได้นะครับ นะจะใส่ของไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับน็อตครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะครับเม็ดอาร์คยังเห็นอยู่เลยเนี่ย นะครับบริเวณรางน้ำฝนนะครับยังเห็นเม็ดอาร์คอยู่เลยนะโช้ค ค้ำฝาท้ายนะครับก็ใช้งานได้ปกติแบบนี้นะครับนี่น็อตนะ ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับนี่ สภาพ body ของเดิมโรงงานผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมืออะไรต่างๆได้เก็บของได้นะครับเบาะสามารถพับได้นะครับเดี๋ยวผมพับให้ดู นี่ ผมพับให้ดู นี่นะครับพับเรียบลงไปได้เลยนะครับเก็บของได้นะฮะด้านหลังนะครับก็จะมีที่วางแก้วนะครับใส่ของอะไรต่างให้นะทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับโอ้โหกว้างสุดๆ นะครับไม่ต้องไปเสียเงินเป็นล้านคุณผู้ชม นะครับล้านกลางๆเนี่ยนะฮะตอนมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยแล้วก็ต้องเสียเงินดาวด้วยนะครับคันนี้ฟรีดาวได้เลยนะครับราคาอยู่ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้าง นะครับนี่ นะผมแงะให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมนะนี่ นะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คต้องเห็นนะครับแล้วก็ตัวภายในเนี่ยนะฮะต้องไม่มีการกลับสีมานะครับไม่มีโดนมาไม่มีพ่นมานะผู้ชม นะครับเราคัดรถนะครับเกรด A 5 ดาวนะครับเกรด A 5 ดาวใช้งานไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีนี่ด้วย จอกลางนะครับ จอเพดานนะ สามารถดู YouTube ได้นะครับดูทีวีได้นะครับยิ่งบ้านไหนมีเด็กเล็กนะครับสามารถให้ดูการ์ตูนได้เลยนะครับขณะที่กำลังเดินทางนะครับกลับบ้านนะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับที่วิ่งแบบนานๆ400-500 โลเนี่ยนะครับก็ถือว่าความ entertainment เนี่ยมีประโยชน์นะครับจะทำให้ เด็กเนี่ยไม่งอแงแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยสามารถดูได้ด้วยนะครับก็ฆ่าเวลาเราไปได้เยอะเลยนะครับตรงกลางนะครับก็ part legroom นะครับกว้างๆแบบนี้เลย นะตรงกลางมีรูเสียบ USB ให้อีก2จุดนะครับแล้วก็พร้อมปลั๊กไฟบ้าน นะครับเวลาจะเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรต่างๆก็ได้เลยนะครับเบาะแถว2เนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะครับเบาะเนี่ยนั่งสบายได้นั่งสบายด้วยนะครับยังกาเบาะนวดเลยเนี่ย นะครับนั่งสบายสุดๆนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีที่พักแขนพักศอกนะครับมีที่วางแก้วให้นะ2จุด นะครับกว้างจัดเลยคุณผู้ชม นะครับราคาดีด้วยนะ ทีนี้เรามาดูน็อตฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ นะน็อตไม่มีร่องรอยการแกะแงะเลย นะครับ ทั้งบนและล่างนะตัวในและตัวนอกก็ไม่มีแกะนะคุณผู้ชม นะครับนี่ นะสติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับยังอยู่สภาพเดิมนะครับนี่ นะโอ้ไม่มีการทำอะไรกับตัวรถทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนะครับตรงนี้ก็จะมีมือ จับเหยียบขึ้นประตูนะครับ นี่นะน็อตเสาเออะไรต่างๆทุกซอกทุกมุมเลยนะครับทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับเม็ดอาร์ครับบริเวณโค้งรูปตัวยูนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะ โครงสร้างไม่มีเสียรูปลักษณ์ไม่มีการจิ้มเข้าโครงสร้างมาแน่นอนนะครับนะอันนี้พี่สบายใจได้เลยนะครับทีนี้ มาดูภายในออปชันกันบ้างนะครับว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มกันที่บริเวณประตูฝั่งคนขับเลยนะครับนี่นะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมภายในเป็นสีดำเงา piano black นะคุมโทนมันเป็นสีดำนะครับสีดำล้วนนะครับภายนอกสีเทานะดูแลรักษาง่ายนะครับนี่เม็ดอาร์ตรงประตูยังเห็นชัดเจนอยู่เลย นะครับฟิล์มลามิน่านะคุณผู้ชมฟิล์มแพงด้วยเนี่ย นะฟิล์มลามิน่านะครับกระจกครับได้เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับมี central lock ให้มีตัวล็อกกระจกให้ครบเลยนะครับรายละเอียด shortcut ด้านข้างนะครับก็จะเป็นปุ่ม auto start stop นะฮะแล้วก็กระจกข้างนะหูช้างปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับที่เปิดฝาน้ำมันนะฮะเปิดฝาโปรงหน้าอยู่ด้านขวาด้านล่างตรงนี้นะครับ traction control การลื่นการถลายมีให้ครบ นะฮะ พวงมาลัย multifunction ครับคันนี้มี cruise control ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ นะครับแล้วก็ตัวจอกลางเนี่ยเขาเป็นระบบ touch screen ทีนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่านะครับผมลืมแจ้งไปนะคันนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะผู้ชมฝั่งคนนั่งปรับเองนะครับ โอ้โหภายในค่อนข้างเงียบเลยคุณผู้ชม นะครับปุ่ม Engine Start Stop อยู่ด้านซ้ายมือนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยแต่ว่ากุญแจต้องอยู่ในรถนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry นะครับนี่เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับแล้วก็รถ PPV เนี่ยอย่างพวก Mu X กับ Fortuner เนี่ยนะครับเขาจะค่อนข้างสูงเลยนะครับทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ค่อนข้างไกล นะครับเลขไมล์คันนี้ครับ 45,615 กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผมไม่มีกลับไมล์กรองไมล์นะครับเอาทะเบียนไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้ยินดีให้ตรวจสอบเลยนะครับมาจากร้านไงผมขายอย่างนั้นเลย นะครับนะรถคันนี้ผมขายราคาแบบกลางๆนะ 769,000 บาทนะครับเรียกได้ว่าพี่ได้รถสภาพสวยเกรด A ไปใช้งานนะครับ ตัวจอเครื่องเสียงนะครับเป็นระบบทัชสกรีนแบบนี้เลยนะนี่ นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับมีระบบนำทาง Navigator เดิมแท้โรงงานให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องหลังกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ R ให้ดู นี่ครับมีกล้องถอยหลังนะครับพร้อมเส้นกะระยะให้ครบเลยนะครับไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ก็ เปิดได้ไหมเปิดได้นะครับก็จะเป็นที่ วางของนะครับเล็กน้อยนะครับ นะตัวแอร์นะครับก็เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับอย่างกับแอร์บ้านเลยเนี่ยอุณหภูมินะขึ้นแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับกลมๆแบบนี้สวยๆนะครับนี่นะแล้วก็มีรูเสียบ power outlet 1 จุดนะครับ นะ USB AUX มีให้อีกนะครับเอาไว้ชาร์จแบตนะครับนะ ชาร์จแบตโทรศัพท์นะหรือว่าเสียบอะไรต่างๆก็ได้เลยนะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ฐานเกียร์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับนี่ ฐานเกียร์ตกแต่งเป็นสีดำเงาเป็น black หัวเกียร์นะครับไม่มีลอกไม่มีช้ำนะครับ เบรกมือตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ที่วางแก้วนะครับมีให้2จุดบริเวณตรงนี้เลยนะครับ นี่ที่พักแขนพักศอกก็สามารถเก็บของได้ด้านบนก็จะเป็นวัสดุหนังนะครับด้านบนได้เป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีที่เก็บแว่นให้ด้วยนะไฟนะครับใช้งานได้คุณผู้ชมนะฮะปกติเลยนะครับนี่พลาสติกที่บังแดดยังไม่แกะเลยมีกระจกให้ด้วยนะครับ นี่นะเอาไว้ส่องได้นะครับ นะ ฝั่งนี้ไม่มีนะมีให้แค่ฝั่งคนนั่งนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะก็จะเป็นที่เก็บของอะไรได้เล็กน้อยนะคุณผู้ชม นะครับนี่ นะก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็เล่มคู่มืออะไรต่างอยู่ในนี้นะครับมีให้ครบนะครับประวัติมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้ชัดเจนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วให้นะครับมีทั้งซ้ายและขวานะฝั่งนี้ก็มีนะครับแอร์เย็นเพลงดังผู้ชมนะครับตัวเบาะก็ไม่มีขาดไม่มีช้ำแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 088 899 4496 นะครับหรือจะ add ไลน์ ID มันก็ได้ครับ TOPPRP92 ผมท็อปทอโต้ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะครับซื้อสดเนี่ยผมมีบวก VAT เพิ่มนะครับ นะแต่ว่า VAT เนี่ยราคาต่อรองกันได้นะครับเพราะว่าผมจดเป็นในนามบริษัทนะครับซื้อขาย กันเนี่ยก็ต้องมี VAT นะ 7% เป็นทุกที่นะคุณผู้ชมซื้อรถกับเต็นท์ใหญ่ๆนะครับนอกจากจะซื้อบุคคลต่อบุคคลอย่างเงี้ยครับนะก็จะไม่ต้องเสีย VAT นะฮะแต่ว่าจัดไฟแนนซ์นะครับก็ บาง VAT เนี่ยเขาบังคับ อยู่แล้วนะครับว่าต้องเก็บนะของธนาคารนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือเขาจะเฉลี่ยไปในค่างวดนั่นเอง นะ โอเคครับทีนี้มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับนี่นะครับเครื่องยนต์เดินเครื่องมาปกติแบบนี้เลยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะครับ 3.0 ดีเซลนะครับกำลังแรงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อัตราการเร่งดีเครื่องยนต์ครับก็ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะครับนี่นะสายพานแรงต่างก็ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ประหยัดด้วยอะไรหาง่ายเป็นนั้นถูกนะครับเนื่องจากเป็นแบรนด์หลักอย่าง Isuzu นั่นเองนะครับมีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ช่างเนี่ยเขาตรวจรถไปให้พี่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีใบ cer เนี่ยมีให้พี่ดูด้วยว่าตรวจในส่วนไหนบ้างนะครับ กรองแอร์กรองอากาศนะครับก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนปล่อยรถนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกให้พี่ด้วยนะผมเปลี่ยนให้นะครับนี่ นะมาดูบริเวณตัวน็อตกันบ้างนะครับนี่ น็อตนะครับยึดแก้มนะไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะครับนี่โครงสร้างนะคันหน้านะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนี้นี่บริเวณตัวน็อตยังมีเม็ดอาร์คนะครับ นะน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะครับคันหน้าไม่มีโดนไม่มีจิ้มมานะครับพลาสติกต่างๆอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับบริเวณท่ออะไรต่างๆก็ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับ รูกลมสวยนะครับเห็นไหมน็อต ไม่เคยแกะเลยนะ สภาพสวยมากนะครับแผ่นเพจนะครับนี่ อยู่มาได้ไงเนี่ยสติกเกอร์เนี่ย นะครับไม่มีการแกะนะผู้ชมนะครับเนี่ยสติกเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะครับเพจไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนมานะครับเขามีไอตัวชอล์กนะครับเอาไว้ mark แต้มด้วย นะครับ นะพวกของเหลวต่างๆเดี๋ยวเติมให้ตามระดับมาตรฐานนะผู้ชม นะครับ นี่ครับน็อตฝาหน้าครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยทุกจุดทุกส่วนนะครับนะรถต้องสวยต้องเดิมแบบนี้นะผู้ชมนะครับรูระบายอากาศต่างๆกลมสวยนะครับนะสติ๊กเกอร์ข้อมูลบำรุงรักษาคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบ นะครับ นะด้านในบริเวณตะขอนั้นต้องเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับ นี่ สวยมากคุณผู้ชม นะครับน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะฉนวนกันความร้อนก็มีให้ครบนะครับของเดิมนะ ของเดิมนะฉนวนกันความร้อนนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับพาเช็ครถกันรอบคันนะครับสำหรับใครที่หารถครอบครัว7ที่นั่งไว้ใช้งานแล้วก็อยากได้ราคาแบบถูกๆหน่อยงบแบบ 7-8 แสนนะครับมาจับมาจองคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 และได้เป็นแบรนด์หลักอย่าง New X ด้วยนะครับคันนี้ได้ปี 2019 นะในราคาเพียง 769,000 บาทครับนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,300 บาทนะครับตลอดอายุสัญญานานสูงสุดถึง 84 งวดนะใครที่มีงบดาวน์นะครับสามารถดาวน์เข้ามาได้นะยอดผ่อนก็จะลดน้อยลงไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีรถเก่าเอาเข้ามาตีเทิร์นก็ได้นะครับผมรับเทิร์นด้วยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ